สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอในวันนี้เริ่มต้นเช่นเคยค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมทั้งเคล็ดลับวิธีการดูแลสุขภาพ ทั้งตัวคุณเองคนในครอบครัว และคนที่คุณรักอย่างไร ให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจในขณะเดียวกันค่ะ เราก็จะบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพที่คุณไม่ควรจะมองข้ามด้วย รายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ เข้าสู่ช่วงฤดูฝนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อาจส่งผลทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายๆ ซึ่งโรคต่างๆที่มักจะเป็นกันบ่อยในช่วงนี้ก็มีหลายกลุ่มด้วยกันค่ะ โดยแต่ละฤดูกาลถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจรักษาสุขภาพ เราก็มีโอกาสที่จะป่วยด้วยโรคตามฤดูกาลได้ ซึ่งในช่วงฤดูฝนจะมีโรคที่พบบ่อย สามารถแยกเป็นกลุ่มต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคหลอดลมอักเสบ โรคปอดอักเสบ และปอดบวม เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวน บวกกับการหายใจเอาเชื้อไวรัสที่กระจายอยู่ในอากาศจากการไอจามของผู้ป่วยเข้าไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหน้าฝนที่อากาศชื้น จะยิ่งทำให้เชื้อโรคนั้นแพร่กระจายได้ง่ายมากทีเดียว เพียงแค่สัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อนกับเชื้อไวรัส หรือสัมผัสกับน้ำมูกที่ปนเปื้อนเชื้อโรค อันนี้ก็สามารถติดต่อกันได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดมีอาการป่วย หรือต้องอยู่ในที่ที่ชุมชนแออัดแล้วก็อยากจะให้สวมใส่หน้ากากอนามัย ปิดปาก ปิดจมูกเวลาไอหรือจาม ที่สำคัญควรต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ สำหรับกลุ่มโรคที่มียุงเป็นพาหะ เช่นโรคไข้เลือดออก โรคไข้สมองอักเสบ JE โรคมาลาเรีย ถือเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากยุง ไม่ว่าจะเป็นยุงลายยุงรำคาญหรือยุงก้นปล่อง อาการที่แสดงออกส่วนใหญ่นะคะ ผู้ป่วยก็มักจะมีไข้ หนาวสั่น ปวดศีรษะ ถ้าเกิดเป็นหนักแล้วก็อาจจะถึงขั้นช็อกหมดสติและเสียชีวิตได้เลย ดังนั้นทางที่ดีเราจึงควรป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรค และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง รวมถึงหลีกเลี่ยงการโดนยุงกัด การเดินป่าในช่วงหน้าฝน หรือพยายามอยู่ให้ห่างจากพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆค่ะ ส่วนกลุ่มโรคติดต่อทางน้ำและอาหาร ได้แก่โรคท้องเดิน โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคบิด โรคอาหารเป็นพิษ โรคตับอักเสบ สาเหตุก็เกิดจากการกินอาหารและน้ำดื่มที่ไม่สะอาด มีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อแบคทีเรีย ทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินอาหารและลำไส้ ซึ่งผู้ป่วยก็มักจะมีอาการปวดท้อง ท้องเดิน ถ่ายไม่หยุด อาเจียน บางรายเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นขาดน้ำและหมดสติได้เลย จึงควรต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินมากเป็นพิเศษนะคะ ให้กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ใช้ช้อนกลาง ใช้ภาชนะใส่อาหาร และน้ำดื่มที่ล้างสะอาด รวมถึงควรจะล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนการกินอาหารด้วยค่ะ กลุ่มโรคติดเชื้อทางบาดแผล หรือเยื่อบุผิวหนัง โรคที่พบบ่อยก็ได้แก่ โรคเลปโตสไปโรซิส หรือโรคฉี่หนู โรคตาแดง สาเหตุก็มาจากการสัมผัสกับน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อโรคที่มาพร้อมกับน้ำท่วมขัง น้ำเสียในท่อระบายน้ำ น้ำที่ปนเปื้อนกับสิ่งปฏิกูลทั้งจากคนและสัตว์ สัมผัสดิน สัมผัสอาหารที่ปนเปื้อนปัสสาวะ เลือด หรือเนื้อเยื่อของสัตว์ที่ติดเชื้อชนิดนี้ เช่น สุนัข วัว ควาย หนู สุกร ม้าค่ะ หลังจากที่ได้รับเชื้อประมาณ 1-2 สัปดาห์ ผู้ป่วยจะมีไข้สูงเฉียบพลัน ปวดศีรษะ โดยมักจะปวดกล้ามเนื้อบริเวณน่องและโคนขาอย่างรุนแรง รวมถึงอาการตาแดง คอแข็งสลับกับไข้ลด ถ้าหากเป็นมากนะคะ อาจจะมีจุดเลือดออกที่เพดานปาก หรือตามผิวหนังได้ แล้วถ้าเกิดเป็นหนักเนี่ยอาจจะมีอาการตับวายและไตวายได้เลย วิธีในการป้องกันก็คือต้องหลีกเลี่ยงการว่ายน้ำหรือการเดินลุยในน้ำที่อาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อปัสสาวะจากสัตว์นำโรค และถ้าเกิดจำเป็นค่ะ ควรต้องสวมใส่รองเท้าบูทป้องกันทุกครั้ง และหมั่นตรวจตราแหล่งน้ำ รวมถึงดินทรายที่อาจมีเชื้อปนเปื้อน โดยควรระบายน้ำตามท่อระบายน้ำออก แล้วล้างเพื่อกำจัดน้ำที่ปนเปื้อนด้วยค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม 100 ล้านบาท ว้าวที่ 1 แจกแล้วรวม 30 ล้านบาท พลาดไม่ได้ ว้าวที่ 2 รีบฝากก่อน 15 กรกฎาคม 2568 ลุ้น 70 ล้านบาท ว้าวกันต่อลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงคนทำดีค่ะ ซึ่งเราเปิดพื้นที่เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับบุคคลที่ทำความดี ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของสังคมทำดีโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อให้กำลังใจในการทำความดีต่อไป แล้วในขณะเดียวกันก็อยากจะให้เป็นต้นแบบสำหรับบุคคลอื่น ๆ ที่ดูเป็นตัวอย่าง แล้วทำความดีตามเพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับใครทำความรู้จักกับใครนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ช่วงคนทำดีสัปดาห์นี้พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับครูดินวิทยวัฒน์ค้าสม ครูมวยไทย ผู้ก่อตั้งค่ายลานาไฟติ้งมวยไทย จากจังหวัดพะเยาทายาทค่ายมวยรุ่นที่ 3 ผู้สานต่อวิชามวยไทย การไหว้ครูมวยไทย ให้โด่งดังเป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จากรุ่นปู่สู่รุ่นพ่อ ต่อด้วยรุ่นของครูดิน และปัจจุบันศิลปะการต่อสู้อันงดงาม ผสานความแข็งแกร่งแห่งวิชาป้องกันตัว ถูกส่งต่อไปยังลูกสาวทั้งสองคนของครูดิน ซึ่งเป็นความมุ่งหวังให้ศาสตร์แห่งศิลป์การต่อสู้คงอยู่ต่อไป และเป็นที่แพร่หลายในสายตาของชาวโลก โดยเฉพาะการไหว้ครูมวยไทย
Go away!
ครับถ้าพูดถึงมวยไทยนะครับทุกคนก็จะนึกถึงกีฬาการต่อสู้ที่มีอานุภาพมีพิษสงรุนแรงปัจจุบันมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ชาวโลกต่างให้การยกย่องแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วมวยไทยนั้นไม่ใช่แค่กีฬา
ค่ะ
แต่มวยไทยนั้นเป็นศิลปะทางเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย
อืม
ที่คนไทยในสมัยโบราณนั้นใช้ต่อสู้ป้องกันบ้านเมืองเพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยก็ไม่ใช่การต่อสู้ที่อยู่บนเวทีมวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มวยไทยนั้นคนไทยในอดีตนั้นเขาฝึกฝนเพื่อป้องกันบ้านเมืองป้องกันตนเองเพราะฉะนั้นหัวใจของมวยไทยในตอนเริ่มแรกนั้นก็คือการต่อสู้เพื่อการ ป้องกันตัวเองปกป้องผู้อื่นปกป้องบ้านเมืองใช่ไหมครับจนตอนหลังก็ได้พัฒนามาเป็นมวยไทยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ของมวยไทยนั้นไม่ได้มีแค่การต่อสู้บนเวทีนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มวยไทยนั้นสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ป้องกันตัวเองการออกกำลังแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เอาไปประกอบอาชีพบางคนนั้นเอามวยไทยไปทำอาชีพเป็นเทรนเนอร์บางคนก็เอาไปผสมท่าเต้นเป็นการ
อืมค่ะ
dance combat อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้เดียวที่ก่อนการแข่งขันก่อนที่จะต่อสู้เราต้องไหว้ครูซึ่งต่างชาติก็สงสัยว่าจริงๆแล้วมวยไทยเนี่ยทำไมต้องไหว้ครู
ค่ะ
สงสัยไหมครับว่าเพราะอะไร
เออสงสัยเหมือนกันค่ะ
คือในสมัยโบราณนะครับคนไทยนั้นนะจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเคารพครูบาอาจารย์มาก
อื
แล้วมวยไทยเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมันมีความรุนแรงใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีกฎหมายใช่ไหมครับ
มค่ะ ค่ะ อืม
ทุกคนก็สามารถทำร้ายกันได้หมด
อืมค่ะ
คนไทยในสมัยโบราณโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเขาก็ต้องไปหาเรียนมวย
ค่ะ
เพื่อมาป้องกันตัวเองทีนี้คุณครูเขาก็ไม่รู้ว่า คนไหนเป็นคนดีหรือคนไม่ดีถูกไหมครับ
ค่ะ
จะสอนให้ทุกคนก็ไม่ได้
อืม
สอนให้คนนี้เกิดเอาไปทำร้ายคนอื่น
ใช่
ก่อนที่จะฝึกเนี่ยคุณครูเขาก็จะต้องมีวิธีการทดสอบลูกศิษย์ เช่นบอกว่าไอ้คนนี้ไปกวาดบ้านถูบ้านยกน้ำอะไรให้ก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
พอผ่านการทดสอบแรกทีนี้ไหว้ครูไปก่อนเลย
ค่ะ
แล้วครูก็ดูว่าคุณมีความอดทนไหมพอคุณไหว้ครูเสร็จแล้วถ้าคุณมีความอดทนมันผ่านตรงนี้คุณก็จะได้ฝึกมวยแต่พอฝึกเสร็จใช่ไหมครับกลายเป็นว่าหลังจากฝึกไหว้ครูเขาเกิดทักษะมาจากการไหว้ครู
อืม อืม
ในการไหว้ครูนั้นมันก็จะมีทักษะของมวยซ่อนอยู่ด้วย
ค่ะ
นอกจากที่จะเคารพคุณครูแล้วก็ยังได้ทักษะมวยไปด้วยในนั้นครับ
อ๋อ
คำว่ามวยไทยเปลี่ยนโลกเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ผม มีเป้าหมายที่จะทำในขั้นตอนต่อไปซึ่งจริงๆมวยไทยเปลี่ยนโลกเนี่ยมันมาจากเริ่มจากมวยไทยเพื่อการพัฒนาก่อนนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยที่ผมเริ่มก้าวเดินในเส้นทางนี้เนี่ยต้องย้อนไปเมื่อประมาณเกือบ20
ค่ะ
ปีที่แล้วที่ผมยังเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมอยากทำกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนที่เขามีปัญหาบางทีอาจจะไป เรื่องของยาเสพติดอยากให้ห่างไกลยาเสพติด
อืม
แล้วก็อยากให้ หันมาสนใจวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ซึ่งในตอนที่ผมเริ่มเนี่ยในปี 2548 นะครับเป็นปีที่มีกระแสความนิยมต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะมาก
อืม
แต่ผมไม่ได้มีความคิดที่จะต่อต้านเพราะว่าทุกวัฒนธรรมนั้นย่อมดีแต่ว่าอยากให้เยาวชนมามองว่า
ค่ะ
แล้วของเรามีดีไหม
ค่ะ
ถ้าเรานิยมของต่างชาติแล้วเราก็ลองหันมองของเราด้วยก็เลยเริ่มจากมวยไทยก่อนเพราะผมถนัดมวยไทย
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเป็นมวยไทยเพื่อการพัฒนาก็คือพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ
ค่ะ
บางคนอาจจะมีความไม่มั่นใจอาจจะเป็นคนร่างกายไม่แข็งแรงพัฒนาร่างกายเข้าไป
ค่ะ
บางคนเนี่ย เป็นเด็กสมาธิสั้นพ่อแม่อยากให้แก้ปัญหาเรื่องสมาธิสั้นก็ให้เขาฝึกมวยเพราะการฝึกมวยเนี่ยมันใช้ทุกส่วนของร่างกายในการฝึกใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอฝึกเนี่ยเด็กจะเริ่มโฟกัส ทีนี้พอขั้นตอนต่อไปพอผมได้เริ่มร่วมงานกับกระทรวงการต่างประเทศที่เราจะนำไปเผยแพร่สู่ชาวโลกคือกระทรวงการต่างประเทศนะเขาไม่ได้ทำโครงการมวยไทยเพื่อไปสู่กีฬาเพราะเขาไม่ได้เป็นหน่วยงานกับกีฬาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหาโครงการมาเรื่อยจนมาถึงมวยไทยเปลี่ยนโลกตอนนั้นก็เป็นโจทย์ที่ผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงจนมาถึงจุดหนึ่งที่เราเผยแพร่ไปเรื่อยเราได้เห็นว่าทุกครั้งที่มีการแข่งขันมวยไทยในระดับนานาชาติพอทุกคนมาเจอกันเนี่ยเขาก็จะไหว้
อืม
ทั้งๆที่เขาไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
เวลาที่ผู้ฝึกสอนเนี่ยจะสวมมงคลหรือถอดมงคลให้นักมวย
ค่ะ
เขาก็จะยกมืออวยพรซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็น วัฒนธรรมของคนไทยที่อวยพรแบบนี้
ค่ะ
มันทำให้เรา ข้ามเส้นที่บอกว่าเชื้อชาติศาสนามันเปลี่ยนโลกแล้วก็ทุกคนเนี่ยให้ความเคารพต่อกัน
นายวิทยากรค้าสมพ่อของครูดินเล่าว่า วิชาไหว้ครูมวยไทยมีความสำคัญมาก นับเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การสืบทอดให้คงอยู่ชั่วลูกหลาน เพราะศาสตร์ของมวยไทยไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้เท่านั้น หากยังสอดแทรกความงดงามของจิตวิญญาณคนไทย ที่เป็นผู้รู้จักเคารพต่อผู้มีพระคุณและครูบาอาจารย์
การรำไหว้ครูนั้น มันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ประการแรกนี่เป็นการรำลึกถึง คุณครูบาอาจารย์ที่เคยฝึกสอน วิชาต่างๆให้ แล้วขณะที่เราร่ายรำนั้นมันเป็นการวอร์ม ไปในตัวนะครับ คือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะชกเนี่ย ก็ออกลีลาท่าทางอะไรต่างๆไปด้วย ก็ พร้อมกันนั้นมันก็เป็นลีลาที่สวยงาม ตลอดการไหว้และร่ายรำของการไหว้ครูนะครับ ผมอยากจะให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ให้เห็นความสำคัญของการชกมวยไทย แล้วก็ การเป็นนักมวยไทยชกมวยไทยแล้วจะต้องรู้จักการไหว้ครูรำมวยไทยให้เป็นให้สวยงามให้เหมือนกับที่คนที่เก่งๆเขาทำไว้ครับ
ผลแห่งความเพียรในการถ่ายทอดและสืบสานวิชามวยไทยเอาไว้เพื่อแผ่นดินทำให้ครอบครัวค้าสมมีทายาทรุ่นที่ 4 นั่นก็คือน้องไออุ่น พัชยาพรค้าสมในการสานต่อวิชามวยไทย และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ คือสุดยอดแชมป์เหรียญทองไหว้ครู IFMA มวยไทย Youth World Championship 2022 จากประเทศมาเลเซีย รวมถึงแชมป์อีกหลายสังเวียน
ก็คือมวยไทยเนี่ย นอกจากจะเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแรงแล้วก็ยังมีการไหว้ครูที่เป็นศิลปะและวัฒนธรรมอันสวยงามซ่อนอยู่ มันไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านศาสนา แต่ว่าถือว่าเป็นการแสดงความเคารพเป็นศิลปะและวัฒนธรรมที่ช่วยอนุรักษ์มวยไทยมาตลอดมาคู่กับมวยไทยตลอด เคารพพ่อแม่เคารพครูบาอาจารย์เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็เคารพคู่ต่อสู้เคารพต่อกัน ค่ะ
วันนี้วิชามวยไทย การไหว้ครูมวยไทยจะถูกสานต่อตราบนานเท่านาน และยังคงอยู่คู่กับพื้นแผ่นดินไทย มิหนำซ้ำ มรดกอันล้ำค่านี้จะถูกส่งต่อไปสู่สายตาของชาวโลกให้รู้ว่า ศิลปะแห่งการป้องกันตัวของไทย แข็งแกร่ง น่าเกรงขาม งดงาม น่าชื่นชมมากแค่ไหน
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม 100 ล้านบาท ว้าวที่ 1 แจกแล้วรวม 30 ล้านบาท พลาดไม่ได้ ว้าวที่ 2 รีบฝากก่อน 15 กรกฎาคม 2568 ลุ้น 70 ล้านบาท ว้าวกันต่อลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจพร้อมกับเทรนด์ของประเทศไทย และเทรนด์ของโลกที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super LBA รุ่นที่ 1 โดยมีดร.สุทธิพล ทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ประธานคณะกรรมการหลักสูตร Super LBA รุ่นที่ 1 เข้าร่วม โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาอบรมทั้งสิ้น 128 คนหลักสูตร Super LBA เป็นการบูรณาการความรู้ระหว่างศาสตร์การบริหารธุรกิจ กฎหมาย และเทคโนโลยีให้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งมุ่งหวังให้ผู้บริหารระดับสูงและผู้นำองค์กรได้เรียนรู้ เข้าใจ และสามารถประยุกต์ใช้กฎหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการมีคุณธรรม จริยธรรม และความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างทักษะด้านกฎหมายให้ผู้บริหารระดับสูง และผู้นำองค์กรทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจ สามารถประยุกต์ใช้กฎหมายในการบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เกิดความยั่งยืนในธุรกิจและเศรษฐกิจของชาติ
ลายันไลฟ์บายอนันตา ศูนย์ดูแลสุขภาพระดับโลกรูปแบบใหม่ ที่มุ่งเปลี่ยนประสบการณ์ด้านสุขภาพได้เปิดให้บริการที่อนันตาลายันภูเก็ตรีสอร์ท รีสอร์ทริมทะเลที่เป็นมิตรกับครอบครัว โดยลายันไลฟ์นำความเชี่ยวชาญด้านสปาเพื่อสุขภาพของเครืออนันตา มาผสานเข้ากับเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และศาสตร์การบำบัดแบบไทย เพื่อรังสรรค์โปรแกรมการดูแลสุขภาพสำหรับทุกช่วงสำคัญของชีวิต ในรูปแบบ Whole of Life โดยมีตั้งแต่โปรแกรมแบบ 3 วัน ไปจนถึง 10 วัน ลายันไลฟ์บายอนันตาตั้งอยู่ในอาคาร 2 ชั้น บนพื้นที่ขนาด 1,767 ตารางเมตร ออกแบบตามหลัก biophilic ซึ่งเชื่อมโยงลายันไลฟ์ให้กลมกลืนกับความสดชื่นของธรรมชาติ และบรรยากาศรีสอร์ทริมทะเล เพื่อให้แขกได้สัมผัสประสบการณ์การดูแลสุขภาพควบคู่ไปกับพลังการบำบัดของธรรมชาติ โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผสานการประเมินและวินิจฉัยสุขภาพ ตามแนวทางการแพทย์สมัยใหม่เข้ากับภูมิปัญญาไทย ควบคู่กับการควบคุมอาหาร ตามหลักโภชนาการ และแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสม แต่ละโปรแกรมจะเริ่มต้นด้วยการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ การตรวจวินิจฉัยต่างๆ อาทิ การตรวจกายภาพผ่านเครื่องสแกนร่างกายแบบ3มิติ วิเคราะห์ผลตรวจก่อนออกโปรแกรมเฉพาะบุคคล ตามวิธี Life Message ที่ประกอบด้วย 4 เสาหลักของสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม ได้แก่ เวชศาสตร์ชะลอวัย การแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก และเวชศาสตร์วิถีชีวิต อัตลักษณ์ของลายันไลฟ์ยังชูองค์ประกอบธาตุทั้ง 4 ตามทฤษฎี แพทย์แผนไทยประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ สร้างความสมดุลของสุขภาวะทางกาย จิตใจและจิตวิญญาณ ด้วยแนวคิดอาหารคือชีวิต Food of Life นำเสนออาหารเพื่อสุขภาพอย่างพิถีพิถัน
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ